เมื่อกี้ผมออกไปจากเกมครับเพื่อให้ supply มันเกิด หลักการง่ายๆก็คือเวลาเราหา supply ยากก็ออกไปจากเกมก่อน supply เกิดใหม่แน่นอน เชือกเป็นต้นก็แล้วกัน นะมีเชือกเกิดแล้ว ได้แล้ว3เส้นชัวร์ๆ ทำใส่อีกไหมไม้ ทีนี้ก็เรามีเรื่อยแล้วไปเอาไม้มาอีกปะ ขาดกี่ท่อนวะโอ้ย พออยู่ครับเมื่อคืนเนี่ย นี่ไง เมื่อคืนพอเพราะว่าที่เราหนีไปก่อนเพราะมันค่ำแล้วโดนคนป่ากวนครับ เดี๋ยวนะ โอ้เรา save ไว้อยู่ไม่เป็นไร save ไว้ล่าสุดอยู่ อีก2ท่อน โอเคครับ ทีนี้ก็ จะขึ้นยังไงอ่ะ <laughs> คือปัญหาเลย จะทำเคนขึ้นหรือเปล่า ทำเคนหรือทำบันไดขึ้น ก่อนนะครับผมอ่านการก่อน ทำเคนขึ้น นะ เอาตรงนี้พัง ได้ไงวะ ตรงนี้พังครับ งั้นก็ ถ้าไม่ทำเคนเครื่องก็ขึ้นไปอย่างเนี้ย ต่อไม้เอา เคนก็เปลือง แต่ว่า ถ้าเราไม่ทำเคนขึ้นมันจะขึ้นยังไง ต้องทำเคนนะครับขึ้นดูแล้ว เพราะถ้าไม่ทำขึ้นเนี่ย เดี๋ยวเผื่อเราขนไม้ลงข้างล่างด้วยทำไม่เป็นไร เชือกเราเยอะอยู่ เฮ้ยไปเซฟไว้ก่อนวะเกิดมันพัง เสียดายของ เลยทำบันไดธรรมดาต่อ แล้วเราจะทำฐานตรงนี้ทำไมถ้าจะทำบันไดธรรมดาต่อทำเคนครับไม่เป็นไร ไม้เราเยอะอยู่ ถ้าทำอย่างนี้ได้ปะ ไม่ได้ครับนอกจากจะเป็นเสา แพลตฟอร์มมันถึงจะทำได้อันนี้ไม่ได้ ต้องทำเคน เคนก็เคนว่ะเชือกกูเยอะอยู่ ถูกทางไหมเนี่ย ตรงโอ้ต้องหันนี้มาทางเราเนี่ยครับได้อยู่ ต้องหันปุ่มผมเข้าใจละปุ่มต้องอยู่ใกล้เราเนี่ยถึงจะ balance นะครับ ตรงนี้ก็ได้ ไม่พังนะ หน้าพังปะ เรา save ไว้แล้วไม่เป็นไรใช้กี่ท่อนวะเนี่ย เดี๋ยวพี่ มาเอาที่ save ขาด อะไรวะ11ท่อน ไปหามา มันเบียดนะครับผมไม่แน่ใจว่าทำแล้วมันจะพังป่ะเนี่ย ถ้าไม่พังก็ เอาตรงเนี้ย ดีนะผักตรงนี้เกิดเยอะมากเลย ไปไม้มาเลย เอ้ามันทำไมยืดอ่ะ เลขหนึ่งไม่ใช่ไหนแล้วนะ แหลนเหลากูอ่ะ เหลาเราไม่มีครับถ้าวางงั้นอ่ะ นี่ไง เฮ้ย มันหลุดไปได้ไงวะ เฮ้ย10 กว่าท่อนน่ะว่า11ท่อน10ท่อนนะครับ2เที่ยว ไปหามาเรามีเลื่อยอยู่ไม่เป็นไร ถ้ามันพังก็ต้องมาตรงที่เซฟอะครับ เลื่อยมา เลข4 5 1 2 3 4 ดีนะเรามีน้ำมัน ประมาณต้นละ4ท่อน 4 4 16มันต้องการ11 4ต้นพอครับ ไหนล่ะรถอะ เที่ยวหนึ่งนี่ขนได้10ท่อนนะครับ ไม่ได้หมดละ ไป ถ้าเคนขึ้นได้ก็น่าจะเที่ยวได้ แต่ถ้ามันขึ้นสูงได้อาจจะต้อง ทิ้งเคนตัวนี้ออกแล้วก็ ติดอะไรวะติดตอไม้ ถ้ามันพังไม่เป็นไรพังก็ไปกู้คืนตรงที่มันพัง โอเคครับ ทำไมมันสูงอ่ะ นะ ไม่เราขึ้นจากนี้ครับ ขึ้นไปดู ไม่พังอุ้ยอู้ ตก <laughs> ทำไมตกวะ เฮ้ย ดังตับเลยเมื่อกี้เนี่ย ต้องนิ่งๆครับต้องค่อยๆเราใจร้อนไปตอนปล่อยมือจากเชือกปล่อยมือเนี่ย ขึ้นได้ปะ ตกอยู่ดีครับเดี๋ยว จะไม่ balance ทำบ้านไม่ balance ทำไงวะถึงจะขึ้นได้ นะครับ ทำไงอ่ะ ไม่ขึ้นไม่ได้นะตรงนี้ถ้าว่างั้นอ่ะ เหมือนเรายกยอดไม่ถึงอะครับ เดี๋ยวนะ พอยกไม่ถึงเลยเป็นปัญหาเลย ทั้งที่มันเตี้ยนิดเดียวเองนะเนี่ยตามเดี๋ยวเราทำได้สูงกว่านี้เดี๋ยว ขอเซฟไว้ครั้งที่สองอ่ะ ผมขี้เกียจพังเคนตัวนี้ใหม่ ต่อหินขึ้นไปได้ปะ ถ้าต่อหินไม่ได้ก็ต้อง มาตรงที่เซฟอะครับ เอาลงดิ นะ สูงสุดใช่ป่ะ เนี่ยเราขึ้นไม่ได้อ่ะ จะลองต่อหินลองดูครับ ถ้าต่อหินแล้วกระโดดขึ้นได้ก็ ไม่ต้องไปแก้ต่อไม้แบบนี้ได้ปะ ไม่ยอมครับ ไม้แบบนี้ไม่ยอมแล้วหินมึงจะยอมเหรอวะ ผมออกแบบอะไรผิดวะ นะครับ ไม่ยอมอ่ะ ไม่ยอมครับโอ้มันมาเป็นแสนเลย เหมือนผมออกแบบผิดอะไรสักอย่างหนึ่ง มันทำไมยกสูงไม่ได้ มันต้องยกสูงแค่นี้เองทำไมยกไม่ได้ ใช่ไหม แปลกดีมากเลย มันต้องส่งต่อเนื่องได้เนี่ย มีช่องว่างอยู่เนี่ย ถ้าเรา ทำงี้ได้ปะ ทำไม้ระแนงขึ้นมาได้ปะ ไม้ระแนงกับเคนนี่ไม่ได้ครับผิดสูตร ถ้าโดดอ่ะ ถ้าไม่ได้ต้องขออนุญาตไปกู้คืนนะครับ โดด ตกเหมือนเดิมครับตก ตรงคานนี่ด้วย ผมจะแก้ปัญหาไงวะ เอาของวางได้ปะ นะ ผมเซฟไว้แล้วนะเดี๋ยวผมแก้ปัญหาด้วยการยืนบนไอ้นี่ได้ปะ ผมขี้เกียจทำใหม่ไม่ใช่อะไรหรอก นี่ ใช่ลองดูครับ มันอาจจะ ช่วยให้เป็นขั้นบันไดขึ้นไปได้ ทางใดทางหนึ่ง เอาไม้มาใส่ดูก่อน ถ้าไม่ใส่ไม้เลยก็น่าจะได้นะถ้าตามหลักการจริงๆเอาดู งั้นเตรียมที่ถ้าไม่ได้เดี๋ยวค่อยไป นี่ใช่ไหม เราโดดขึ้นไปนี่ โดดไม่ได้ครับ ติดอยู่ดีครับติดคานตรงนี้เลย แล้วแบบมันผิด แบบมันผิดก็ exit to main menu ก่อนแล้วก็ไปตรงที่เราเก็บไว้ที่แรกอะที่เซฟไว้อะ เดี๋ยวเข้ามาใหม่ <laughs> ทำแบบผิดนะครับ นี่ครับ ที่เราเซฟ ใช่ตรงนี้ป่ะ เดี๋ยวมาดูกัน ก่อนเราสร้างหรือยังไง เหมือนเคนมันยกขึ้นไม่ถึงอะเป็นเพราะอะไรยังไม่ทราบเลยว่าทำไมมันยกไม่ถึง อาจจะต้องแก้ปัญหาอีกแบบหนึ่งครับก็คือทำเป็น stair ไป stair ปีนข้าง ก็เคนที่เราทำที่ ตรงส่งไม้ตรงนั้นยังสูงกว่านี้เลยมันยังทำได้ก็แปลกดีเหมือนกัน เดี๋ยวเราดูอีกทีครับว่าจะแก้ปัญหายังไง ต้องสูงได้เดชนหัวชนพอดีชนคานแล้วก็ปีนขึ้นเพดานไม่ได้ เดี๋ยวตัดเกมก่อนก็ได้ครับมันกว่าจะเข้าเกมได้เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนึงตอนนั้นเข้าเกมมาแล้ว